รมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า นายนรินทร์พันเจริญ ประธานสมาคมศิษย์เก่า ผู้ปกครอง ครูบุคลากรโรงเรียนละแมวิทยา นายณัฐพลเพชรสุวรรณ นายประยุงเครือหงษ์ นายวันชัยพลดงนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากร ที่เคารพทุกท่าน รวมถึงนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้โรงเรียนละแมวิทยา จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา โรงเรียนละแมวิทยา ครบรอบ 53 ปี ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันพฤหัสที่ 21 ผิดจุด ในวันพฤหัสที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมโรงเรียนละแมวิทยา อำเภอละแม จังหวัดชุมพร และในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ นายสุนทรจอมเมือง ประธานในพิธี นายอำเภอละแมได้จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ทุกคนพนมมือครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปสิทธิยา สัพพพยาวินาสายปริตังพรูธมังคลัง
นะเมตังสเมตา ภะทัน ตา วิกิตจิตังปริตังปนันตุ สักเคกาเมจารุเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมา เน
นังคัจฉามิคัจ สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเม
นี้นะครับ และตอนนี้ทุกคนอาจจะเกิดอาการเมื่อยจิตนะครับ เมื่อ แขกผู้มีเกียรติได้นำภัตตาหารนะครับถวายแก่พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
ตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
ระหว่างนี้นะครับนักเรียนทุกคนก็ต้องร่วมมุทิตาเสมือนว่าเราเนี่ยทำถวายด้วยตัวเองนะครับ ร่วมมุทิตาจิตไปด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบนะครับสถาปนาโรงเรียนครบรอบ
ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยานะครับท่าน วันชัยพลดงนอกนะครับแล้วก็ท่าน นันทภพเอื้ออารีนะครับ สมาชิก สภาจังหวัด เขต1อำเภอละแมนะครับ แล้วก็ท่าน คณะผู้บริหารของ โรงเรียนละแมวิทยาแล้วก็ตลอดจน บุคลากรด้านการศึกษานะครับท่าน แขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่าน ประธานชมรมศิษย์เก่า ของโรงเรียนละแมวิทยา นะครับ ตลอดจนน้องๆนักเรียนทุกท่านนะครับก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ โรงเรียนละแมวิทยาได้จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนละแมวิทยา ครบรอบ 53 ปีนะครับซึ่งถือว่าเป็น โรงเรียน ที่เก่าแก่ แห่งหนึ่งนะครับ ครบรอบ 53 ปีนะครับก็ไม่แน่ ถ้าผมเป็นคนละแม ก็อาจจะมาขึ้นป.1 นะครับที่โรงเรียนละแมวิทยารุ่นแรกก็ได้นะครับอันนี้เพราะว่า โรงเรียนนะครับก็อยากจะบอกน้องๆว่า โรงเรียนเนี่ย ก็เปรียบเสมือน บ้านหลังที่สอง ของพวกเราทุกคน นะครับเพราะว่า ชีวิต ของน้องๆนักเรียนนะครับตลอดจน ทุกท่านที่เป็นศิษย์เก่านะครับที่เคยเรียนหนังสือเนี่ย ก็จะรู้ดีว่าชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากจะอยู่ที่บ้าน ก็มาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็มาอยู่ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นจึงเปรียบได้เหมือนว่าโรงเรียนเนี่ยก็คือบ้าน หลังที่สองของพวกเราทุกคน นะครับ ที่บ้านเนี่ย เรามีพ่อมีแม่ นะครับให้คำอบรมสั่งสอนเบื้องต้นเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ที่โรงเรียนนะครับเราก็ มีพ่อมีแม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ ครู อาจารย์นะครับซึ่งเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรา แต่โรงเรียนเนี่ยนะครับ จะดูแลเราครบ ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลักษณะบุคลิกนิสัยใจคอ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนวิชาความรู้ด้านการศึกษาที่เรา จะได้ก้าวออกไปเป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคต นะครับนอกจากนั้น ที่โรงเรียนนะครับเราก็จะมีพี่ มีน้อง มีเพื่อนนะครับ ถือว่าเพื่อนร่วมสถาบันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง มีเพื่อน ที่ผูกพันกันในรั้วโรงเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็อยากจะบอกเล่าให้น้องๆฟังนะครับว่า ในสมัยก่อนเนี่ย โรงเรียนเนี่ย มันเป็นมากกว่าโรงเรียนอย่างที่พูดไปถึงเบื้องต้นนะครับตอนนี้เนี่ย หลับตาถึงโรงเรียนปุ๊บ ก็ยังหลับตานึกเห็นครู ทุกคนนะครับ นึกถึงสมัยประถมเนี่ย จะนึกถึงครูใหญ่นะครับเขาเรียกว่าครูใหญ่ นะครับยืนถือไม้เรียว อยู่หน้าแถว เช้าๆนะครับ พอ นักเรียนคนไหนนะครับ ผิดวินัยทำผิดก็จะโดนลงโทษ นะครับพอชั้นมัธยมขึ้นมานะครับก็จะเห็น คุณครูฝ่ายปกครองนะครับอยู่หน้าแถวนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ยังใช้ ไม้เรียวได้อยู่ นะครับ ซึ่ง
ถ้าในสมัยนั้นเนี่ยหลายๆท่าน อาจจะกลัวคุณครูมากกว่ากลัวพ่อแม่ เพราะมีหลายครั้งนะครับที่เราทำผิดที่บ้าน นะครับพ่อแม่บอกว่าเดี๋ยว จะไปฟ้องครูที่โรงเรียนนะครับซึ่งอันนี้เราจะกลัวนะครับรู้สึกว่าจะกลัวกว่า พ่อแม่ที่บ้านนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังใช้ได้อยู่แน่อยู่ อีกบุคคลหนึ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้เลย อาจจะนึกไม่ถึง อาจจะอยู่เบื้องหลังของโรงเรียน ก็คือท่านนักการภารโรงนะครับสมัยผมเรียนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนะครับนักการภารโรงเนี่ยจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสิ่งไหนที่เราไปทำผิดมาไม่กล้าบอกครูไม่กล้าบอกพ่อแม่ เราก็ไปหารือนักการภารโรงนะครับ ซึ่ง จะคอยช่วยเหลือดูแลนะครับเช้าขึ้นมาเราไปโรงเรียน พ่อแม่ให้ตังค์ไปสักบาทหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสักบาท25 สตางค์เนี่ย ปรากฏเราไปเล่นไปวิ่งโซนหล่นหายเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับการช่วยเหลือจากภารโรงนะครับซึ่งอันนี้เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งอีก บุคคลหนึ่งนะครับซึ่ง ตรงนี้ สำหรับโรงเรียนละแมวิทยานะครับครบรอบ53 ปีนี้ผมเชื่อว่า ได้สร้าง บุคลากรที่มีประสิทธิภาพที่ประสบความสำเร็จนะครับไปสู่ สังคมอย่างเยอะแยะมากมายหลายๆท่านประสบในชีวิตหน้าที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่ราชการประสบความสำเร็จในฐานะการงานในครอบครัวชีวิตมั่นคงนะครับก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหลักนะครับ ของอำเภอละแม นะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้มาพบปะกับน้องๆนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรจะ พูดเยอะไปกว่านี้นะครับก็ขอขอบคุณคณะ ผู้บริหาร โรงเรียนละแมวิทยาขอบคุณ บุคลากรทางด้านการศึกษาขอบคุณ ทางศิษย์เก่าตลอดจนที่เป็น คุณครูที่เคยสอน ที่โรงเรียนละแมวิทยาทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมรำลึกถึงความหลังของโรงเรียนละแมวิทยาในวันนี้ซึ่งครบรอบ53 ปีครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ